วงการบันเทิงไทยต้องพบกับความสูญเสียที่น่าตกใจอีกครั้งนะคะ เมื่อนักแสดงตลกชื่อดังเด่น ดอกประดู่ เสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบ ปี ทางครอบครัวได้มีการเปิดเผยว่าตลกดังได้ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์เกือบ สี่ ปี ไม่ค่อยทานข้าว เมื่อคืนก็เข้านอนปกติ และมาทราบอีกครั้งว่าเสียชีวิตในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมา ซึ่งการสูญเสียครั้งนี้ก็นำพาความเสียใจมาแก่เพื่อนๆในวงการตลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดูดอกกระโดน ชูศรีเชิญยิ้ม จตุรงค์มกจก โน้ตเชิญยิ้ม และโย่งเชิญยิ้มที่เปิดใจกับทางทีมข่าวค่ะ
ตอนเที่ยงคืนครึ่งอะไรเนี่ยก็ยังหายใจอยู่เลยยังได้ยินเสียงหายใจอยู่เลย
อืม อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ เอ่อคนดูแลบอกแม่ตือบอกเอ๊ะดูเหมือนไม่ค่อยจะดีเงี้ยแม่ตือก็ไปดู
อืม
ก็ก็อ่อนแรงลงแล้วก็หลับไปเฉยแม่ตือเขาก็พูดนะว่าเออถ้ามันไม่ไหวก็ไม่ต้องห่วงนะอะไรเงี้ยเป็นการพูดลำลานะแต่ว่าพี่เขาก็หลับไปเฉยเลยบ้านบ้านเรากับบ้านพี่เด่นเนี่ยไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อย
ค่ะ อืมค่ะ
เออนั่นนั่นสมก็แม่ตือเนี่ยโทรคุยกันแทบทุกวัน
อืมก็เล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเหมือนแบบ
อืมอืม
อืมพอ
นั่นแหละไปมาหาสู่กันอยู่รู้รู้อาการพี่เขาอยู่ว่า
อืม
อ่อนแรงอะไรเงี้ยอืมพี่เด่นเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็
จ้ะ
เออเป็น เหมือนครูบาอาจารย์ที่เราจดจำ
ค่ะ
ในการเอ่อใช้ชีวิตการแสดงการคิด อะไรหลายๆอย่างนะนะพี่เด่นนะนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วก็เป็นผู้ที่อุปการะสนับสนุนเราเสมอมาตลอดมา จนถึงทุกวันนี้อืม
อืม อืม
ครับผมอีกท่านหนึ่งอืม
มี ค่ะมีอะไรที่แบบว่าเหมือนแบบเป็นเอกลักษณ์ของแกไหมคะที่แบบว่าถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยจะต้องนึกถึงอเด่นหรือว่าหรือว่าการทำงานที่แบบเออเรามองแล้วแบบ เป็นตัวแกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นคนขยันมากพี่เด่นคนขยันทำงานอยากแต่จะทำงาน
อืม
ช่างคิดช่างทำอย่างตอนเล่นตลกก็ประดิษฐ์ของที่ เครื่องไม้เครื่องมือตลกเครื่องมืออ่ะ
ค่ะ
แกแบบว่าคิด คิดแง่คิดมุมเล่น ประดิษฐ์ของประกอบการแสดงอะไรเงี้ยแกแกเก่ง
อืม อืม
เด่นนะไม่ใช่เก่งอย่างเดียวนะเก่งหลายด้าน
อืม
อืมอืมเก่งหลายด้าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ในส่วนของประวัติของเด่น ดอกประดู่นะคะ มีชื่อจริงว่าบรรพต วีระรัตน์เป็นนักแสดงตลกร่วมสมัยกับเด๋อดอกสะเดา ดูดอกกระโดน และดีดอกมะดัน สังเกตได้ว่าลักษณะการตั้งชื่อจะคล้ายๆกัน เด่น ดอกประดู่เคยแสดงร่วมคณะกับเด๋อดอกสะเดาและเทพโพงาม โดยใช้ชื่อคณะว่าเด่นเด๋อเทพ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ และได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงตลกที่เล่นมุกสุภาพ ไม่เล่นมุกหยาบคายหรือลามกค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นลูกน้องเด๋อละ
ฮะไม่ได้เป็นลูกน้องก็ยังเป็นลูกพี่อยู่นั่นแหละครับ
ครับก็เด่นเด๋อสมัยก่อนนี่ที่จริงแล้วเราสองคนเล่นกันสองคน
ครับ ครับ
นะครับเล่นกันอยู่สี่เดือนกว่าเล่นทุกคืนแล้วที่เดียวด้วย
ครับ ครับแล้วนึกยังไงฮะถึงจะเป็นสามคน
แล้ว ก็นึกมันตัวมันขาดไง
ตอนนั้น ตัวมันขาด
เล่นไปเล่นมา
เล่น
เล่นไปเล่นมาปรากฏว่าคิดมุกไม่ออกไปไม่รอดแล้วต้องใช้สาม
ก่อนเข้าสู่วงการบันเทิง นายบรรพต วีระรัตน์เคยเป็นนักเรียนโรงเรียนดุริยางค์กองทัพเรือ และเป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งของกองดุริยางค์ทหารเรือจึงใช้ชื่อฉายาว่าดอกประดู่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เด่น ดอกประดู่ได้เป็นผู้ผลิตและเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับการเกษตรชื่อรายการไม่ลองไม่รู้ รายการดังมากนะคะ ออกอากาศนานถึง สิบสี่ ปี ก่อนจะลาจอไปและจากรายการนี้ตลกชื่อดังก็ยังผันตัวไปทำธุรกิจผลิตดินเกษตรผสมจำหน่ายและใช้ชื่อการค้าว่าดินไม่ลองไม่รู้ มีโรงงานผลิตอยู่ที่บ้านพักในหมู่บ้านย่านซอยวัชรพลถนนรามอินทรา นอกจากผลงานทางด้านการแสดงตลกแล้ว เด่น ดอกประดู่ยังมีผลงานการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์นับร้อยเรื่อง อาทิเทพบุตรต๊ะติ๊งโหน่ง ร้อยป่า บุปผาราตรีเฟสสองก่อนบ่าย The Movie ตอนรักนะพ่อต๊ะติ๊งโหน่ง มือปืนดาวพระเสาร์ มนรักแม่น้ำมูลและอีกมากมาย ในช่วงบั้นปลายของชีวิตเด่น ดอกประดู่เคยมีข่าวหนีออกจากบ้านหลายครั้ง เนื่องจากเกิดความเครียดสะสม และน้อยใจในตัวภรรยา แต่ภายหลังก็ได้มีการรับกลับไปอยู่ที่บ้านเช่นเดิมค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ